สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับเรื่องราวนี้หลายคนก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะสงสารเอ็นดูหรือว่าขำดีนะครับจากที่ทางหนุ่มกวินดูวานนะครับออกมาเผยแพร่คลิปของปุ้มปุ้ยพรรณทิพาภรรยา อุ้มท้อง8เดือนนั่งอยู่บนโซฟาครับมีอาการโศกเศร้าร้องไห้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะเอ็นดูหรือว่าสงสารดีนะครับทางหนุ่มกวินเนี่ยมีการเผยโมเมนต์นี้ออกมานะครับซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ย เป็นคลิปที่ทางปุ้มปุ้ยเนี่ย มีอาการหิวครับแต่ว่าต้องอดทน ทำไมต้องอดทนเพราะอะไรเพราะว่าเธอเนี่ยถูกจำกัดอาหารนะครับเนื่องจากว่ามีภาวะเป็นเบาหวานนะครับและเธอเนี่ยก็อุ้มท้องลูกอยู่8เดือนนะครับซึ่งกวินเนี่ยมีการเขียนแคปชั่นในคลิปโมเมนต์นี้เนี่ยระบุนะครับว่า ปุ้ยหิวแต่ต้องจำกัดอาหารเพราะมีภาวะเบาหวานนางอยากกินขนมอยากกินข้าวกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม สู้ๆนะที่รักอีกเดือนเดียวเท่านั้น ขอบคุณที่อดทนและเสียสละนะ มีใครแนะนำขนมหวานที่คนเป็นปลาวาฬกินได้บอกผมหน่อยนะครับ นี่นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและก็บรรดา FC แฟนคลับต่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็ให้กำลังใจคุณปุ้มปุ้ยอย่างรัวๆกันเลยนะครับบางคนเนี่ยก็มีการแนะนำขนมแล้วก็ของกินอาหารแก้ขัดไปก่อนสำหรับ คนที่เป็นเบาหวานในช่วงตั้งท้องแล้วก็จะช่วยบรรเทาความหิวของคุณแม่อย่างคุณปุ้มปุ้ยเนี่ยลงไปได้บ้างนะครับเนี่ยครับก็มีบางคนก็บอกว่าพี่ปุ้ยกินอินทผลัมอบแห้งไปก่อนนะอีกแค่เดือนเดียวมันช่วยเพิ่มน้ำหนักมันช่วยเพิ่มน้ำนมด้วยนะครับช่วยเพิ่มน้ำนมด้วยมีประโยชน์มากๆและเป็นกำลังใจให้นะครับนี่บางคนก็แนะนำบอกว่าลองกินน้ำใบเตยดูไหมน้ำใบเตยต้มสุกนะกินแทนน้ำเปล่าเลยมันก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดตอน แม่ที่บ้านนี้ท้องเนี่ยก็กินเสี่ยงเบาหวานเหมือนกันกินน้ำใบเตยหลังจากนั้นเนี่ยไปตรวจรอบ2เนี่ยก็ไม่พบแล้วสู้ๆค่ะขอให้น้องคลอดง่ายๆแข็งแรงทั้งแม่และน้องนะคะ นี่นะครับน่ารักมากบรรดาแฟนคลับแล้วก็บุคคลในวงการบันเทิงที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับก็แนะนำกันอย่างดี มีการแนะนำขนมครับขนมคีโตอาหารคีโตใช้น้ำตาลหญ้าหวานน้ำตาลอีดิทอาจจะช่วยได้นะครับ ทานข้าวขัดสีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ช่วยเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดได้ บางคนก็บอกมาชื่นชมเธอนะครับบอกว่าคนเป็นแม่เนี่ยจริงๆต้องเสียสละมากๆเลยนะครับทั้งร่างกายและจิตใจ และในภาวะท้องเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องมีภาวะอาการที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟ คุณพ่อเนี่ยจะต้องเข้าใจและเอาใจเยอะๆคอยบีบคอยนวดให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ลองไปชมคลิปโมเมนต์นะครับของที่โมเมนต์ที่คุณกวินเนี่ยโพสต์คลิปภรรยาอย่างคุณปุ้มปุ้ยครับที่มีอาการโศกเศร้าเนื่องจากกินทานอะไรไม่ค่อยได้อยู่บนโซฟาครับ
เธอร้องไห้ทำไม เธอร้องไห้ทำไม แล้ววันนี้กินเกินหรือยัง หืม บูบูไปช่วยแม่ดิ หืม ไม่ต้องร้องทีหลัง หืม
นี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งในวงการบันเทิงที่น่ารักนะครับตั้งแต่ตอนที่คบหาเป็นแฟนกันจนมาถึงช่วงที่แต่งงานกันและล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ก็กำลังจะมีเจ้าตัวน้อยนะครับอีกเดือนเดียวมาลืมตาดูโลกนะครับผมและ TNews ออนไลน์ก็ขออวยพรนะครับให้ทั้งคุณกวินและก็คุณปุ้มปุ้ยนะครับ สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวแล้วก็ลูกน้อยเนี่ยออกมาลืมตาดูโลกได้อย่างปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะครับ ข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ